สวัสดี ก็เดี๋ยวโปรโมทไอช่องนี้หน่อยเป็นช่องเกี่ยวกับรับโปรโมทเซิร์ฟฟรีเหมือนผมนะแต่
เฮ้ยเคเซต 90ออกเว้ย
เขาเพิ่มเติมคือฟรี
เอเคเอาเรื่องนะแล้วนะครับผมนะวันนี้เราจะมา
ดูดิ ประมาณนี้นะครับ
เปิดกล่อง
ลิงก์ใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะไปชมคลิปกันต่อเลย ก็สวัสดีชาว Minecraft ทุกคนด้วยนะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์WarZนะครับเซิร์ฟนี้ โอมเอ้ย OTMGMC เหรอนะครับอ่านว่าหาอะไรก็ช่างแม่งนะครับ แต่ ตรงนี้คือกฎของฟรี สามารถอันนี้ได้นะครับ แล้วก็มีมาร์เก็ตอะไรทั่วไปของเซิร์ฟเวอร์WarZ ทั่วไปเลยเนาะ เดี๋ยวจะ ใส่เซตแจกไปก่อนแล้วกัน คือ ตังกูก็ไม่มีนะครับ ถ้าจะหาเงิน ต้องไป ฟาร์มนะครับ เดี๋ยวผมจะไปฟาร์มให้ดูเลยแล้วกัน นี่มาที่แบบนี้แล้วก็มาฟาร์ม คือเราตีไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้นะ มันก็จะ drop อันนี้ แล้วถ้าเราสุ่มแป๊บนึงนะ ถ้าเราสุ่มได้เกลือแล้วก็สามารถเอาเกลือไปขายได้นะครับ ตามนี้ โอเค มา เดี๋ยวจะกลับ spawn กัน เดี๋ยวไปยิงกันสักหน่อยนะ เซต อุ้ยอู้ โอเค ถ้าไม่ bug พิมพ์ NM ได้เลยนะครับ แล้วก็มีตรงนี้ ปั๊บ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  ปั๊บ นี่ เราก็ซื้อแม็กไปให้เรียบร้อย อุ้ย มาแล้วจ้า เอ้ย ของผมนี่ว่า อุ้ย มันของเก่าผมนี่ว่า ของเก่าผม มันไม่ใช่ชื่อนี้ผมใช้ชื่ออื่นไง คือยังไงแบบนี้เหรอ แล้วก็อันนี้เหรอ ผมคิดว่าอันนี้จะแรงกว่า โอเค เดี๋ยวเราจะโชว์ให้พวกแม่งได้รู้นะครับ ว่าใครมันเป็นอันดับหนึ่งในวงการ Minecraft นะครับ เราจะไปสั่งสอนแม่งนะ เราจะลงเลโก้นะครับ NOM ทุกครั้งนะครับก่อนลง แล้วก็มาติ๊กตรงนี้ Lego Lego โอ้เสียงเบามากอะ่ะ เหมือนไม่มีเสียงปืนเลยอะครับ เพราะฉะนั้น เราก็จะเร่งเสียงสักหน่อย อ๋อเสียงปืนไม่มีอยู่แล้วนะ หมดทุกคน ก็ไม่ต้องตกใจนะครับถ้าผมโหดเกินไปอะไรเงี้ยนะ เฮ้ยมันยิงกันข้างในเหรอ เกินไป เกินไปนะบางทีอะ กดซูมเกินดิ เออ คือกูไม่ได้ทำอะไรคลิปแม่งจะ4 นาทีแล้ว เออมัน4 นาทีแล้วที่ผมอัดอยู่ตอนนี้ เฮ้ย นี่ไง โดนไปดิ อุ้ย อุ้ย โอ้ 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 ชิงชิง อะไร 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 ยิงกูทีกูคิดแตก <laughs> ยิงกูทีคิดแตก <laughs> ไม่ยังปั่นว่ะ แรงโพด นี่ไง นี่ไง แตก เออ พิมพ์ขิงด้วย โคตรปั่นอะ ชิวเกิน ปากดีไว้ด้วยกูอะครับ เกินโปรโมชั่นกันแล้ว <laughs> ไปละ เซิร์ฟไม่อำนวย แล้วก็ อ๋อ ตรงนี้คือมันเป็นพวกตัวละครต่างๆที่บอกนะครับ แบบนี้ อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมยิงให้ดูประมาณนี้กัน เดี๋ยวคนในเซิร์ฟจะหัวเราะไปมากกว่านี้นะครับ ก็
กูชิวอะไรเงี้ยยิงไม่กี่เม็ดกูโดนยิงแบบแตกเลยอ่ะ
โอเค ไปละ